สวัสดีครับ อยู่กับช่อง MB Special นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำนะครับเกี่ยวกับสเปคมือถือ แล้วก็ จะมาพูดถึงเรื่องของสเปคมือถือนะครับ ในการเลือกซื้อโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็จะมี พี่ๆหลาย ๆ ท่านนะครับที่ทักเข้ามาสอบถามนะครับว่า ซื้อมือถือเนี่ยซื้อแบบไหนดี สเปคยังไงดี ผมก็จะทำคลิปวิดีโอนะครับแยกเป็นส่วนต่างๆ มาแนะนำความรู้พื้นฐานที่จะสามารถเอาไปซื้อโทรศัพท์มือถือได้นะครับสำหรับสิ่งแรกนะครับที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คือแรมนะครับผม แรมในตัวเครื่องของโทรศัพท์มือถือนะครับ ที่ทุกคนเข้าใจว่า ถ้ามีแรมเยอะๆทำให้ตัวเครื่องเราเร็วขึ้นแรงขึ้นเนี่ยจริงหรือเปล่านะครับ เราจำเป็นจะต้องมารู้ก่อนว่า ส่วนประกอบของแรมนะครับทำหน้าที่อะไรนะครับ แล้วก็ มีกระบวนการนะครับ การทำงานแบบไหนนะครับ เราถึงจะมารู้ได้นะครับว่าแรมเนี่ยเป็นตัวช่วยให้ตัวเครื่องทำงานเร็วหรือเปล่า แรมนะครับมันก็คือ ตัวจัดเก็บข้อมูลชั่วคราว ตัวจัดเก็บข้อมูลชั่วคราวคืออะไรนะครับ ก็คือเวลาที่เรานะครับเปิดแอปพลิเคชันแรมนะครับก็จะทำหน้าที่จัดเก็บ ข้อมูลเบื้องต้นเอาไว้ ณ ปัจจุบันเนี่ยเราใช้งานสมมุติว่าเราเปิดYouTube เอาไว้ เราฟังเพลงนี้ไว้ แล้วเราเคลียร์แอปออกนะครับ เหมือนเราปิดแอป แต่จริงๆแล้วนะครับ ตัวแอปพลิเคชันยังไม่ปิดนะ แรมนะครับจะเป็นตัวจัดเก็บข้อมูลชั่วคราวเอาไว้นะครับ ข้อมูลที่เราดูไว้ล่าสุด ทีนี้ผมจะมาบอกก่อนว่าการทำงานของแรมนะครับ ก็คือเวลานะครับทุกท่านนะครับ เปิดข้อมูลออกมา ไม่ว่าจะเปิดแอปพลิเคชันใดแอปพลิเคชันหนึ่งหรือว่า เบอร์โทรศัพท์ หรือว่าเปิดข้อความอะไรก็แล้วแต่แล้วเราเคลียร์แอปพลิเคชันออกไปหรือว่าปิดมันออกไปนะครับ พอเราปิดมันออกไปเสร็จปุ๊บมันเหมือนว่าเราปิดแอปไปหมดแล้วถูกไหมครับ แต่จริงๆแล้วแอปพลิเคชันมันยังถูกจัดเก็บไว้ชั่วคราวอยู่ครับ วิธีการทำงานของแรมเนี่ยก็คือเวลาพี่เปิดมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเก็บข้อมูลเอาไว้ เก็บไว้เป็นชุดเป็นชุดเป็นชุด แต่ มันยังไม่ได้ปิดตัวลงไปนะครับ จะสังเกตได้ว่าถ้าพี่ดู YouTube อยู่ ฟังเพลงอยู่ พอเราเปิด YouTube ขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเปิดข้อมูลที่เราใช้งานเมื่อสักครู่นี้ไว้เลยนะครับ ทีนี้โครงสร้างของแรมนะครับแรมนะครับโครงสร้างของมันก็คือเวลาเรามีการจัดเก็บข้อมูลนะครับ มันจะสร้างโฟลเดอร์โฟลเดอร์หนึ่งนะครับที่ชื่อว่าโฟลเดอร์ cache สังเกตได้ว่ารุ่น Android ต่างๆนะครับที่ความจำเครื่องเต็มไวนะครับเนี่ยครับมันเกิดจากโฟลเดอร์ cache ของแต่ละแอปพลิเคชัน นะครับมันถูกจัดเก็บไว้จัดเก็บไว้จัดเก็บไว้โดยไม่มีการลบมันนะครับเราถึงจะต้องไปเคลียร์ค่า cache ทุกครั้งเพื่อทำให้ตัวเครื่องเนี่ย มันเร็วขึ้นแล้วก็จัดเก็บข้อมูลได้มากขึ้นนะครับผม เราเหมาะกับแรมแบบไหนนะครับ ถ้าเป็นสายเกมเนี่ยก็จะมีพวกกราฟิกการใช้กราฟิกการเล่นเกมอะไรต่างๆ การเก็บข้อมูลชั่วคราวที่ค่อนข้างที่จะเยอะ รายละเอียดต่างๆ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ถ้าเป็นสายเกมเนี่ยผมจะแนะนำแรมนะครับให้เป็น4จิก ถึง8จิกไปเลยนะครับ ก็จะใช้ได้ แต่ถ้าเป็นสาย เขาเรียกว่าสายเล่นโซเชียลธรรมดาดู YouTube ถ่ายรูป ผมก็จะแนะนำให้ไปใช้นะครับแรม สัก 3 หรือว่า 4 ก็เพียงพอนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปถึง 6 กับ 8 นะครับ สิ่งที่เราใช้งานเนี่ยน้อยกว่าการเล่นเกมนะครับผม ทีนี้นะครับผมอยากจะแนะนำอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราใช้งานไปสักระยะหนึ่ง เราจะสังเกตได้ว่าเฮ้ยเราไม่ได้ถ่ายภาพเลย เราไม่ได้เซฟเบอร์เลย เราไม่ได้ทำอะไรกับโทรศัพท์เลย แต่ทำไมความจำเครื่องมันเต็ม ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ข้างต้นนี้เลยก็คือ แรมมันจะไปสร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าโฟลเดอร์ cache มานะครับ1โฟลเดอร์ ลักษณะการทำงานของแรมนะครับ ให้ดูนะครับการทำงานของแรม เวลาเราเปิดกล้องเอาไว้ ปุ๊บเราเปิด Play Store นะครับ ผมจะเปิดแอปที่ 2 เป็น Play Store แล้วผมเคลียร์ออก ผมเปิดแอปที่ 3 นะครับ เป็นการตั้งค่า แล้วผมเคลียร์ออก สังเกตได้ว่าตัวเครื่องมันเหมือนว่าเราจะปิดหมดแล้วถูกไหมครับ แต่อย่าลืมว่าตัวเครื่องยังไม่ปิดนะครับ ตัวเครื่องเนี่ย มันยังทำงานอยู่ แต่ว่ามันถูก ย่อขนาดลงไปนะครับ ไปจัดเก็บไว้พื้นหลัง โดยเราจะรู้ได้ยังไงก็การกดตัวนี้นะครับ เหมือนการกดเคลียร์นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับแอปพลิเคชันที่เราเปิดไว้ นี่ครับมันเป็นแอปล่าสุดเลยนะครับ เป็นแอปล่าสุดที่เราใช้งานนะครับ ณเวลานั้นๆนะครับ เป็นแอปล่าสุดที่เราใช้งานเวลานั้นๆนะครับ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ แล้วเราจะปิดให้แรม มันมีพื้นที่เพิ่มได้ยังไงนะครับ ก็หนึ่งเลยนะครับ ก็คือการ อย่างนี้ครับเคลียร์แอปพลิเคชันออกไปให้หมดนะครับ สังเกตได้ว่าทำไมเวลา ทุกท่านเล่นเครื่องมือถือแล้วเนี่ย เครื่องต่อให้แรมเยอะยังไง อยู่ๆเล่นไปสักวันหนึ่งมันจะมีอาการอืดหน่วง นะครับ เล่นแล้วก็ช้านะครับ ลื่นไม่ค่อยไปอะไรบ้างนะครับ ก็เกิดจากตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับผม อีกส่วนหนึ่งก็คือ เวลาเราใช้งานไปนานๆแล้วเนี่ย ตัวเครื่องเริ่มอืดเริ่มหน่วง นะครับ มันเกิดจาก มันสร้าง โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า cache นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า cache นะครับ ตัวจัดการแอปนะครับ แล้วก็รายการแอปพลิเคชันนะครับ แล้วเข้าไปที่นะครับ YouTube ที่เราดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เข้าไปที่การใช้เนื้อที่เก็บข้อมูลนะครับ เข้าไปเสร็จปุ๊บ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ มันจะสร้างพื้นที่ cache ขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ ตัวนี้แหละครับ ตัวนี้แหละครับ มันทำให้ตัวเครื่องนะครับ ความจำเครื่องเต็มเร็ว เมื่อเรามีการเปิดใช้งานตรงนี้นะครับ มันก็จะสร้างโฟลเดอร์คือชื่อว่า cache นะครับ มาจัดเก็บ ข้อมูลชั่วคราวไว้ในนี้นะครับ แต่มันจะเก็บไว้เลยนะครับ รอจนกว่าเราจะมาลบ แล้วเราเปิดหลาย ๆ แอป คิดดูนะครับว่าเราเปิดหลาย ๆ แอปเนี่ย ข้อมูลที่จัดเก็บตรงนี้มันจะบวกไปมากขึ้นขนาดไหน มันจะกินพื้นที่ของตัวเครื่องมากขนาดไหนนะครับ วิธีที่จะทำให้ตัวเครื่องนะครับ ใช้งานได้ลื่นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เสถียรเหมือนเดิมนะครับ ไม่หน่วงไม่อืดเหมือนเดิมก็เข้ามาที่แอปพลิเคชันที่เราใช้นะครับ แล้วก็มาลบค่า cache ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ cache กดล้างค่า cache ไปแล้วมันจะเป็นศูนย์ครับ เห็นไหมครับ มันจะเหลือศูนย์แบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือข้อมูลถูกล้างไปแล้ว อย่าไปกดตรงล้างข้อมูลนี้นะครับ ห้ามเด็ดขาดนะครับ ให้มากดตรงล้าง cache นะครับ แล้วผมจะลองเปิดสัก2แอปดูว่ามันมีค่า cache มาไหมอ่ะ เข้าไปดูที่ Play Store นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ Play Store มันก็สร้างค่า cache ขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ ผมก็จะกดล้างค่า cache นะครับ อ่ะแล้วเราออกไปนะครับ เวลาที่เราจะเล่นเกมหรือว่าเวลาที่เราจะใช้เล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กให้มันแรงขึ้นนะครับ เราก็พยายามปิดแอปพลิเคชันโดยการเคลียร์ออกนะครับ แอปที่เราไม่ใช้ทิ้งไปให้หมดก่อนนะครับ แล้วเราค่อยไปเล่นเกมนะครับ มันก็จะช่วยให้ตัวเครื่องเรานะครับ แรงขึ้นมาได้นะครับผมครับก็สรุปเลยนะครับก็คือแรมนะครับก็จะทำหน้าที่จัดเก็บข้อมูลชั่วคราวเอาไว้นะครับ เพื่อให้เราได้ใช้งานนะครับ ณเวลาปัจจุบันนี้นะครับ วิธีเคลียร์แรมก็มีอยู่ 2 อย่างนะครับ ก็คือการเคลียร์โดยการกดปุ่มข้างๆนี้นะครับ แล้วก็เคลียร์แอปพลิเคชันที่เราเปิดไว้หลายๆแอปเนี่ยเคลียร์ออกไปนะครับ เพื่อให้ตัวเครื่องมันมีพื้นที่ในการใช้งานเพิ่มมากขึ้นนะครับ วิธีสุดท้ายก็คือที่จะทำให้ความจำของตัวเครื่องนะครับ พื้นที่ของตัวเครื่องเนี่ยกลับมาเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็คือการที่ไปลบค่า cache ในแต่ละแอปพลิเคชันในแต่ละโฟลเดอร์นะครับ เพื่อให้พื้นที่ในตัวเครื่องมันเพิ่มมากขึ้นนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจนะครับ ในการเลือกซื้อมือถือนะครับว่าเราต้องการแรมแบบไหนที่เหมาะกับเรานะเลือกใช้งานได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ยาวนานขึ้นนะครับผมส่วนคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ สเปคมือถือในส่วนถัดไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ